Hi Munich on board อี พี ที่ เก้า แล้วนะ เดินทางมาแบบไกลมากๆแล้ว เพราะว่าอาทิตย์เนี้ยเดี๋ยวเราจะขออัปเดตอาการ week ที่ สามสิบหก ถึง สามสิบแปด คลิปเนี้ยจะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับการอัปเดตอาการตอนท้องและ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปคลอดตอน สามสิบแปด week บวก ห้า วัน เออก็คือน้ำหนักรวมทั้งหมดของเราที่ขึ้นมาเนี่ย ก็ขึ้นมาประมาณแบบ สิบแปด โลกว่าๆเกือบ สิบเก้า กิโล ทั้งหมดตั้งแต่เริ่มท้องจนมาถึงวันที่เรากำลังจะไปคลอดเนี่ย ช่วงเนี้ยหมออ่ะก็จะเริ่มนัดแบบถี่ขึ้นก็คือหมอนัดเราอ่ะทุกอาทิตย์เพื่อแบบไป follow up อาการละ เพราะว่าเหมือนแบบมันใกล้คลอดมากๆแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งเราอ่ะก็คือหมอนัด สี่ครั้งก่อนจะคลอดเนี่ย คือตั้งแต่ week ที่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด เนี่ย ก็คือหมอนัดถี่มาก คือตอนเนี้ยด้วยความที่เด็กอ่ะ คับพุงเรามากแล้วอย่างเงี้ย
อืม
หมอก็เลยแบบไม่สามารถวัดได้แล้วว่าตอนเนี้ยน้องอ่ะน้ำหนักอ่ะกี่กรัมกันแน่ คือด้วยความที่เขาอ่ะตัวใหญ่แล้วแบบหมออัลตราซาวด์ก็จะหาไม่ค่อยเจอละอะไรเงี้ย
อืม
เออแต่ว่าคือล่าสุดที่เราไปหาหมอมาก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย กรัม ช่วงเนี้ยก็คือเหมือนเดิมเหมือนอาทิตย์ที่แล้วที่แบบ น้ำหนักน้องอ่ะจะขึ้นทุกวันวันละ สามสิบ กรัม แล้วก็น้องจะมีการดิ้นที่แบบถี่ขึ้นบ่อยขึ้น เพราะแบบเหมือนแบบเด็กอ่ะก็คือจะตื่นแบบบ่อยขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย จากแต่ก่อนที่แบบวันนึงรู้สึกแค่สามหรือสี่ครั้งเนี่ยช่วงนี้ก็จะกลายเป็นแบบสิบ ยี่สิบ ครั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะดิ้นแบบสิบนาทีแล้วก็หยุดพักไปนอนแล้วก็กลับมาดิ้นใหม่ไปเรื่อยๆ เรารู้สึกว่าแทบจะทุกชั่วโมงแหละที่น้องที่น้องเราอ่ะดิ้น คืออาการช่วงเนี้ยเรารู้สึกว่าพอมาตั้งแต่เข้าวีคที่สามสิบหกเนี่ยเราเริ่มรู้สึกสบายตัวมากขึ้น เพราะว่ามดลูกกับแบบน้องอ่ะเริ่มเคลื่อนตัวต่ำลงแบบเพื่อแบบเตรียมการคลอดอ่ะเหมือนแบบทำให้เราอ่ะไม่ไม่อึดอัดช่วงด้านบนแล้วก็แบบหายใจสะดวกขึ้นอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ด้วยความที่แบบพอเขาเคลื่อนตัวต่ำลงใช่ปะมันก็จะเริ่มแบบปวดแบบอุ้งเชิงกรานอ่ะก็คือแบบจะเริ่มปวดท้องมีแบบ
อืม
มีเจ็บท้องหลอกมันหน่วงมันจะปวดแบบปวดแบบปึ๊บปึ๊บอ่ะบอกไม่อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่เราก็ไปปรึกษาหมอเรื่องนี้มาหมอก็บอกว่าเอ้ยคือถ้ามันไม่ได้ปวดบ่อยแบบทุกชั่วโมงอ่ะก็อาจจะไม่ได้ต้องกังวลมากเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคือเด็กอ่ะดันหัวลงไปแล้วไปโดนแบบเรียกว่าอะไรอ่ะผังผืดเนาะ
อืม
ผังผืดมันก็เลยจะฉีกอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะมีการเจ็บหรืออะไรนิดหน่อยแต่ว่าคือยังไม่ได้เป็นอันตรายก็คือถ้าแบบรู้สึกเจ็บบ่อยขึ้นเป็นแบบทุกชั่วโมงอะไรเงี้ยก็สามารถแบบปรึกษาหมอโทรหาหมอได้ช่วงนี้ก็คืออยากให้นับลูกดิ้นบ่อยขึ้น
อืม
ทุกครั้งหลังกินข้าว
อืม
สังเกตเลยแบบน้องต้องดิ้นอะไรประมาณนี้
อืม
เออพอพูดถึงเรื่องกินข้าวช่วงเนี้ยเรากินข้าวได้น้อยลงอีกแบบ น้อยลงมากๆอ่ะคือจากแต่ก่อนที่แบบเราเคยบอกว่าเรากินข้าวได้น้อยแล้วใช่ปะตอนนี้กลายเป็นแบบกินประมาณสี่ห้าคำก็อิ่มแต่ว่าคือแบบเราก็จะกินถี่ขึ้นแบบทุกสองชั่วโมงอย่างเงี้ยเราก็ควรจะหาอะไรกิน ไปเลย แบบเช่นแบบขนมขนมปังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือแบบหาขนมเล็กๆน้อยๆกินตลอดเวลา เรียกว่ากินจุกจิกแหละ
อืม
อืม แล้วก็อาการแบบคุณแม่ช่วงนี้ก็คือแบบมีอาการท้องผูกเล็กน้อย เออ เริ่มเดินลำบากแล้ว เริ่มเดินแบบเหมือนนกเพนกวินอะที่แบบ เดินแบบ เออ เดินช้าลง เดินลำบากมากขึ้น แล้วก็มีเจ็บหลังด้วย คือยืนนานก็ไม่ได้อะไรเงี้ย ยืนแบบประมาณห้านาทีก็จะเริ่มแบบ เอ้ยไม่ไหวละปวดหลังอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วเราก็แบบอาทิตย์ที่สามสิบหกเนาะ เราไปหาหมอมาแบบไปวัดไปเข้าเครื่องทำเหมือนแบบวัดอัตราการเต้นของหัวใจกับแบบอัตราการบีบตัวของมดลูกอ่ะ อันนี้ก็คืออยู่ในแพ็กเกจที่เราเคยเล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้แหละ ก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติม เขาก็ให้เราไปนอนอ่ะ แล้วก็แบบเหมือนแบบเอาสายมารัดที่พุงเราใช่ป่ะ เพื่อที่จะวัดแบบอัตราการบีบตัวของมดลูกว่าแบบบีบเยอะบีบน้อย แล้วก็มีอัตราการเต้นของหัวใจลูก เออเนี่ยก็คือแบบใช้เวลาวัดอะประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็จะมีอีกอันนึงเป็นแบบเหมือนเป็นปุ่มกด ก็คืออันปุ่มกดเนี่ยก็คือถ้าลูกดิ้นหนึ่งครั้งก็ให้แบบกดกดกดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ผลออกมาน้องเราก็ active ดี
อืม
การเต้นของหัวใจก็แบบสม่ำเสมอตลอดเวลา คือเราอ่ะก็เพิ่งปล่อยคลิปไปตัวนึงที่เป็นแบบเหมือนเก็บแม่ท้องเก็บกระเป๋าเตรียมไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็อยากให้ให้ทุกคนคุณแม่ท้องทั้งหลายที่แบบเริ่มเข้าวีคที่สามสิบหก สามสิบเจ็ดเนี่ย ก็เริ่มเก็บกระเป๋าได้แล้ว เพราะว่าแบบเดี๋ยวจะมีแบบเออเกิดแบบภาวะฉุกเฉินคลอดก่อนกำหนดหรืออะไรเงี้ย
ฉุกเฉิน
เพราะว่าคือแบบตั้งแต่วีคที่สามสิบเจ็ดเป็นต้นไปเนี่ย คือเด็กอะพร้อมคลอดออกมาแบบด้วยอาการที่สมบูรณ์และ
อืม
ก็คือวีคที่สามสิบหกเนี่ย ทุกคนควรจะเก็บกระเป๋าให้เรียบร้อย นอกจากแบบจัดกระเป๋าแล้ว เราก็ควรจะเตรียมแบบ ถ้าใครที่มีแบบคาร์ซีทมีอะไรที่เตรียมพร้อมอย่างเงี้ย ก็คืออยากให้เอาไปติดไว้บนรถรอเลย เพราะว่าแบบฉุกเฉินขึ้นมาเราสามารถออกจากบ้านได้เลย ไม่ต้องมาพะวงว่า เอ้ยแป๊บนึงฉันยังไม่ได้ติดคาร์ซีท ฉันยังไม่ได้ทำอันนู้น ฉันยังไม่ได้ทำอันนี้อะไรอย่างเงี้ย คือแบบตัวเราอ่ะก็คงจะตกใจประมาณนึงแหละ แล้วคุณพ่อก็คงจะไม่มีสติในการที่แบบ <laughs> ทำอะไรให้เรา
รู้ได้ยังไง
เออแบบ แบบเขาก็คงจะลนมากๆในแบบในโมเมนต์นั้นอะไรเงี้ย เราก็อยากให้ทุกคนอ่ะเตรียมพร้อมให้เรียบร้อย อืม แล้วก็แบบเดี๋ยว อี พี หน้าก็คือไปคลอดแล้ว เดี๋ยวเจอกันนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย